สวัสดีครับผมกองกบฏจากวงกบฏสบถคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกที่อัดเลย และคือบทนำที่จะอธิบายถึงคอนเซปต์ของรายการเสิร์ฟเนื้อ บางท่านอาจจะได้ดูคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรก ของรายการนี้หลายท่านอาจจะกดตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ในคลิปต่อๆไปจึงได้มาพบกับคลิปนี้ สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะได้ประหยัดเวลาของท่านจะได้ไม่ต้องรอฟังผมอธิบายว่ารายการนี้คืออะไร ที่มาที่ไปเป็นยังไงในทุกๆคลิปเปิดมาก็จะได้ปะ เข้าเรื่องเลย สมัยที่ผมยังเป็นนักเขียนใน Music Columns ในแอป Joox เนี่ย ผมชอบที่จะเอาเพลงที่ผมอินมาแปลแล้วก็ถอดความหมายลงเป็นบทความ ผมเองในปัจจุบันก็ยังเป็นมือกลองของวงคาลิบัตและก็เป็นแรปเปอร์นักแต่งเพลงของวงกบฏสบถนะครับ ผมอยากจะขอเปรียบเทียบการฟังเพลงว่าเป็นการบริโภคแบบหนึ่ง เหมือนกับการกินข้าวดูหนัง ซึ่งแต่ละคนก็จะได้อรรถรสในการเสพที่ต่างกัน สาเหตุที่ผมตั้งใจจะเริ่มรายการนี้ ก็เพราะว่าผมต้องการอำนวยความสะดวกท่านผู้ฟังที่ชอบฟังเพลงสากล อยากรู้ความหมายแต่ก็ไม่มีเวลาแปลเอง ขอเชิญทางนี้เลยนะครับเพราะว่าผมจะจัดการแปลและตีความสัญญาในยะต่างๆให้ นะครับที่มีในเพลง เหมือนกับการไปกินอาหารนะครับร้านแบบโอมากาเสะก็คือแล้วแต่เชฟโดยที่เชฟเนี่ยจะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ตั้งแต่เลือกเมนูยันอธิบายวัตถุดิบและวิธีกิน เช่นนี้ผมจึงตั้งชื่อรายการว่ารายการเสิร์ฟเนื้อ ในฐานะที่ผมเองนอกจากเป็นคนชอบฟังเพลงมากมากเลยนะฮะ ยังชอบแต่งเพลงและก็เขียนเพลงด้วยถึงแม้ว่าจะยังไม่เก่งก็ตามนะ ผมรู้สึกว่า องค์ประกอบ ทุกองค์ประกอบเลยเนี่ย ที่ผู้แต่งใส่ลงไปในเพลงอ่ะล้วนแต่เป็นความตั้งใจ แน่นอนว่าศิลปินจะต้องฟังเพลงของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าในห้องอัด และในขั้นตอนของการ mix mastering ต่างๆแต่ไม่ได้หมายความว่า สารทุกอย่างที่ผู้แต่งต้องการจะสื่อจะไปถึงผู้ฟังทุกคนได้อย่างครบรส ซึ่งในรายการนี้ จะโฟกัสไปที่ความหมายของเนื้อเพลง ผมเองเป็นคนอุดรครับ ซึ่งมีอาหารขึ้นชื่อเป็นแหนมเนือง ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ชอบกินผักอ่ะผมก็จะเอาแผ่นแป้งห่อหมูแหนมเนืองแล้วก็จิ้มซอสกินดื้อๆเลย ซึ่งตัวหมูแหนมเนืองเนี่ยมันก็จะอร่อยด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะมันมีมันแบบอร่อยอร่อยนะครับ ผมก็เลยไม่เก็ตว่าเอาทำไมถึงต้องใช้เครื่องเคียงสารพัดอย่างไม่ว่าจะเป็นสาระแหน่ผักแพรใบชะมวงกล้วยน้ำว้าดิบแตงกวามะเฟืองพริกกระเทียมมาด้วย จนกระทั่งผมได้ลองกิน ตามวิถีแห่งแหนมเนือง ก็คือ เอาใบผักสลัดนะครับห่อหมูแหนมเนืองหยิบผักเครื่องเคียงใส่ทีละอย่างแล้วห่อให้เป็นคำจิ้มซอสแล้วกิน โอ้โหมันคือ moment of the enlightenment วิธีที่กินที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ผิดนะเออเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราในฐานะของผู้บริโภค แต่แค่ว่ามันยังไม่ครบรส ไม่ถึงวัตถุประสงค์ของผู้ประพันธ์สูตรแหนมเนือง ในโลกที่แสนโหดร้ายเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสได้ทำสิ่งเดิมๆที่เรามี เราบริโภค มันให้ความสุขแก่เราได้มากขึ้น ทำไมเราจะไม่ควรทำมันจริงไหมครับอืม แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นผลพลอยได้เล็กน้อยนะครับที่ว่าผมคิดว่าเออเราน่าจะได้อยู่นั่นก็คือ vocab จากเพลงที่ท่านชอบนะฮะจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเมื่อสมัยม.ต้น ผมได้ไปร่วมลงแข่ง Spelling Bee หรือก็คือการแข่งสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นแหละแบบไปแข่งแบบงงๆนะนะ <laughs> ด้วยความที่ผมไม่ได้อยากจะแข่งขนาดนั้น ผมก็ไม่ได้อ่านชีตติวไปไง ตอนวันแข่งเนี่ยกำลังแฮงก์อยู่เลยนะครับคนอื่นๆเนี่ยนั่งอ่านชีตกันอย่างคร่ำเคร่งหน้าห้องผมก็เดินทอดน่องไปจุดสูบบุหรี่ <laughs> ตามภาษาผมปรากฏไปแข่งมาเอาดันเข้ารอบห้าคนสุดท้ายของจังหวัดอุดรธานี แล้วในรอบตัดสินตอนนั้นอะ คำศัพท์ที่เขาให้คือคำว่า epidemic ซึ่งเผอิญว่าผมเคยได้ยินคำเนี้ยจากเพลงของ Slayer ผมก็เลยตอบถูก แล้วก็ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีในปีนั้นมา แต่ผมก็ไม่ได้จะบอกว่าผมเก่งนะครับเพราะว่า ผมก็เข้าไปตกรอบในกรุงเทพ ที่จะบอกก็คือ ผมว่าเราจะจดจำคำศัพท์หรือข้อมูลที่ยึดโยงกับสิ่งที่เราชอบได้ดีกว่าการบังคับตัวเองคร่ำเคร่งอ่านนะฮะ สุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ ผมตั้งใจว่าจะให้รายการนี้เปรียบเสมือนกับจดหมายในขวดแก้วที่ลอยไปลอยมาท่ามกลางคลื่นทะเลก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนเจอจดหมายในขวดนั้น ผมไม่อยากให้ความกังวลเรื่องเออทำแล้วจะดังไหมทำแล้วจะได้ตังค์ไหมยอดวิวถึงไหนหรือว่านายใหญ่จะโอนห้าร้อยบาทจากดูไบมาให้ผมหรือไม่ เข้ามารบกวนการคิดรายการของผม และเพื่อไม่ให้เสียอรรถรสในการฟังอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมจะไม่ใส่โฆษณา YouTube ลงไปในรายการนี้ แต่สำหรับผู้ที่อยากสนับสนุนสัก สิบ ยี่สิบ บาทผมจะแปะบัญชีธนาคารเอาไว้ก็แล้วแต่จิตศรัทธาและความเมตตาของท่านผู้ฟัง และท่านผู้ฟังต้องการให้ผมเอาชื่อหรือ เอ เค เอ ของท่านขึ้นให้แบบช่องลีน่าจังก็สามารถแจ้งได้นะครับ
ผมจะบริจาคให้หนึ่งพันบาท
สุดท้ายนี้นะฮะผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเป็นพิเศษผมเป็นแค่คนชอบฟังเพลงและก็นักดนตรีจากวงที่ยังไม่ดังคนหนึ่ง เช่นเรื่องของการ accent อย่าคาดหวังจากผมนะฮะอันนี้ แต่ก็จะพยายามเนี่ยเรียนการออกเสียงของศิลปินในเพลงนั้นๆให้ได้มากที่สุด และผมจะไม่ถือว่าการตีความของผมเนี่ยถูกต้องที่สุดนะ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ ดังนั้นถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรมาเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ และขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ติชมที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น คุณได้เจอจดหมายในขวดแก้วของผมแล้ว เลือกอ่าน ในตอนที่คุณสนใจเถิด ฟังให้อร่อยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป
แต่คนอย่างมึงพวกโรคจิตอย่างมึงอ่ะ ไม่กูสิบล้านยังไม่เอาเลย เพราะพวกมึงเป็นโรคจิตทำลายชาติ